หนูบีบเลยหนูบีบ
มามา
พันรอบหลอดแล้วครับ
เฮ้ย
แรงๆเป่าแรงๆโอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วเป่าอีกเดี๋ยวแม่ทำให้แม่ทำให้อ่ะ
มาไปเถอะ
เออได้แล้ว
โอ๊ย
ติดมือเลย <laughs> ดูสิลูก
เฮ้ย
บีบอีกแล้ว
รีบแล้ว ครับวันนี้จะมารีวิวครับ
ค่ะมันคือลูกโป่งวิทยาศาสตร์ให้แม่ดูหน่อยกล่องมันจะเย็นๆหน่อยนะคะ ค่ะสมัยก่อนแม่เคยเล่นด้วยลูกตอนเด็กๆอ่ะ
อ๋อตอนเด็กๆก็ไม่เคยเล่นหรอก
อ่ะใช่ครับ อ่ะเร็วออกมาดึงหลอดมาอันหนึ่งลูก
นี่ ปึ๊บ
ได้ยัง
อะไร
อ้าวอ่ะ
แกะตรงไหน
นี่นี่นี่แม่บีบมาให้แล้วอ่ะ
นี่นี่นี่
บีบใส่
พี่ใส่พี่ใส่
อ่ะได้ไหมได้ไหม อ่ะพัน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 รอบหลอดเลยลูก ได้ปะครับ
ได้ได้เอาไปได้ป่ะโอ้ยมันหลุด
ไม่ได้อ่ะหนูบีบเลยหนูบีบ
มามา
พันรอบหลอดแล้วครับ
เฮ้ยทำไมมันไม่ได้
ได้ไหมครับ
จับได้ปะ จับได้ดิ
อ่า เอาลูกนะ
ไม่ได้
พันได้แล้วอ่ะเป่าลูกเป่าลองเป่าดิเป่าตรงตรงหลอดอะลูกอ่ะเป่าค่อยๆเป่า
โอ้ยเป่ายังไงอ่ะ
ออกไหม
มา
ออกไหม
มันเหม็นน่ะ
เป่าดิลูกเป่า ปุ๊บ แรงๆเป่าแรงๆออกไหมออกไหมออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว ได้ป่ะ <laughs> ได้ป่ะ เป่าสิลูกเป่าเป่าดีๆเป่าเร็วออกแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เป่าเลยเป่าแรงๆเป่าแรงๆ
แย่ไม่
<laughs>
ไม่
เป่าแรงๆเป่าแรงๆ เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วไหนแม่ดูดิ โอ้พอยังพอยังอ่ะพอพอ
เราอ่านไปไปไป
พอพอพอแม่ไปฮะเอาละเอาดึงออกมา เดี๋ยวก้นเดี๋ยวก้นติดมือแม่
โอ้มันรู้แล้ว
รั่วเลย
รู้แล้ว
<laughs> รั่วแล้ว
รู้แล้ว ดูดูด
แตกิ ไหนแม่ดูดิมันจะแตกไหม
มันแต้ว
ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะป่ะ
มันไม่แตก
ไม่แตกใช่ไหม อ่าหนูบีบสิลูกทำค่อยๆค่อยๆม้วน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 เดี๋ยวม้วนม้วนม้วน
อุ้ย
ได้ไหมม้วนม้วนม้วน
โอ้ย ติดมือปุ๊บเลย
อืม ได้ปะ
โอ้ยโอ้ย
อ่าอ่า
ติด ติดรถแล้ว
ได้เปล่า
ติดรถแล้ว
ติดหมดแล้ว โอเคยัง
อ่ะใช้ได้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 
ใช้ได้แล้วใช้ได้อ่ะ อ่ะอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บมันติดมือปุ๊บเลย
อ้าวเป่าเลยลูก
โอ้ขอปรับโอ้ย
ได้แล้ว <laughs> ติดมือเลยอ่ะเป่าเลยครับ ลองเป่าดิ แรงๆเป่าแรงๆโอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วเป่าอีกลูกให้มันใหญ่ <laughs> เป่าให้มันใหญ่สิลูกเอาเร็วเป่าอีกที
เหม็นน่ะ
เป่าอีกทีเป่าอีกที เป่าอีกทีลูกเป่าอีกทีแรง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  เป่าอีกทีลูก
แหวะไม่เอา
อ้าวไม่เอาแล้วเหรอ
แหวะ
เอาเป่าอีกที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 
เหม็นยัง
เป่าสิลูกเป่า เป่า เป่าให้มันลูกใหญ่ๆเร็วเร็วเร็วเข้า ได้ไหมได้ไงเอาเป่าอีกทีเป่าอีกทีลูกมันใหญ่ๆ
แหวะ แม่เอาไป
ใหญ่ทีใหญ่ที
เอาไป
เป่าอีกทีมาให้มันใหญ่ๆกัน เป่าอีกที เดี๋ยวแม่ทำให้แม่ทำให้อ่ะ
มาเอาไปเถอะ
เออได้ได้
โอ๊ย
ติดมือเลย <laughs>
เอ้ย
ปีบอีกแล้ว
รีบแล้ว
ติดมือแม่แล้วเนี่ย ไป ติดมือเลย
อืม ดูดิ เจ็บมือ โอ้ยเจ็บมือ
มองกล้องด้วยครับ
บ๊ายบายไปก่อนนะครับ
ฟุกเป่าไม่ได้เลยสักลูกใช่ไหมครับ
โอ้ย
ไหนแตกอะแตกแตกหมดแล้วบายบาย
ว้า ว้า
บายบายลูก
บ๊ายบาย เฮ้ย